บิ๊กโจ๊กลั่นทำตามกติกาใช้สิทธิ์สู้คดีถือว่ายังบริสุทธิ์แจ้งยื่นหนังสือคัดค้านออกหมายจับจากกรณีศาลอาญาอนุมัติหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรคดี บี เอ็น เค Master ข้อหาฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินก่อนที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะเดินทางเข้ามอบตัวที่สน.เตาปูนโดยถูกสอบปากคำกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนเดินทางกลับวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเปิดเผยว่าในส่วนของเรื่องรับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ตนก็ทำตามกติกาเดินทางไปมอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจทั้งหมดตนให้การไปแล้วไม่ขอลงรายละเอียดว่าสารภาพหรือปฏิเสธตอนนี้ทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและจะต้องดำเนินการสอบสวนทางคดีต่างๆต่อไปวันนี้ตนใช้สิทธิ์ต่อสู้คดีต้องเข้าใจว่าหลักกฎหมายของประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาถ้าศาลไม่ตัดสินถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นักกฎหมายทุกคนทราบดีตอนนี้กระบวนการยุติธรรมเพิ่งจะเริ่มต้นไม่ว่าจะผิดจะถูกยังไงตนจะไปใช้พยานหลักฐานต่อสู้คดีตอนนี้ไม่มีอะไรหนักใจและกังวลส่วนประเด็นที่ตนไปส่งหนังสือยื่นคัดค้านการออกหมายจับก็เป็นสิทธิตามกฎหมายและประเด็นที่ศาลออกหมายจับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำตามคำสั่งศาลซึ่งตนขอไม่ก้าวล่วงว่าเพราะเหตุใดศาลจึงอนุมัติหมายจับซึ่งวันนี้ตนไปรับทราบข้อกล่าวหาและประกันตัวออกมาตามปกติตนมั่นใจในตนเองและมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทุกเรื่องจะชัดเจนขึ้นด้วยตัวเองตนขอฝากสื่ออย่าให้เป็นประเด็นตนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ขอปล่อยไปตามสำนวนและกระบวนการยุติธรรมขอให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสำหรับเรื่องที่มีกระแสข่าวที่มีเพจดังบางเพจพยายามออกมากดดันผู้บังคับบัญชาให้ตนออกจากราชการไว้ก่อนนั้นในวันนี้ทุกคนมีคดีกันหมดแต่ตนไม่ขอก้าวล่วงผู้บังคับบัญชาทุกคนก็ต้องไปแก้ต่างกันเอาแต่ตามใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาและปปช.ยังไม่ชี้มูลความผิดว่าตนได้กระทำผิดต่อหน้าที่ก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่